มันก็ถือชี้ใส่ผมครับ แต่ว่ามันไม่ได้พูดอะไร นะครับ
ก็มามันพูดอะไรไหมคนร้าย
ครับผม
เขาพูดว่าอะไรบ้างไหมตอนที่เขามา
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับสีครีมครับ
เป็นหมวกแบบไหน
เป็นหมวกแก๊ปครับ หมวกแก๊ป
หมวกแก๊ป
ใช่ครับ
ยังไง
เขาถอย
ถอยชน
รถชนเลยครับ
เรามีอะไรได้รับบาดเจ็บไหมครับ
มีครับก็ เขามาจากฝั่งนี้ มาจากฝั่ง
คือ ที่น้องบอกว่ามีคนร้าย อันนี้ก็พวก
ใช่ครับเสีย
อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระจังหน้า
ใช่ครับเกียร์
ดัสตี้
ใช่
สีขาวเนาะ
สีขาว
มันวิ่งเข้ามาแล้วมันจะถอด มันมีหมวกกับเสื้อแก๊ป
ตรงแก๊ป
มีค่ะ
ไปพาพี่ดูหน่อยปะ
เขาไล่มันมาแล้วมันจอดรถไหมคะ
รถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์นี่มันเอามันเปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใส่เสื้อสีแดง
อืม
อันนี้เป็นหมวกกับอันนี้มันมาซ่อนอยู่นี้
อันนี้คือยังไม่
ที่อยู่บ้านตรงข้ามเนี่ยเขาไล่
ครับ
เขาจะออกไปตลาด
ครับ
จะออกไปตลาดเขาเห็นเขาก็เลยไล่ไงจะออกจากบ้านพอดีไง
อ่า
จ้ะ เลยทีนี้มันก็เลยเอามีดจี้เลย
ครับ มันทะลุ
ทะลุได้ครับ
ทะลุเส้นนี้มันทะลุไปตรงทางเข้าหมู่บ้านได้ไหมครับ
ได้เป็น
คือมันข้ามมาปุ๊บเราอยู่
ใช่หรือเปล่าว่าไม่ขับมาเขาแบบไม่ให้เข้ามาครับ
ครับ
ไม่ตอนเข้าไปเขาเอามีดจี้
แล้วก็ รถสตาร์ทไว้เหรอครับ
มันเขียนประตูทางเลย ตอนนี้ไปไหนกันไม่รู้คนนั้นน่ะ
54วัดหน้าวัดบ้าน
วัดป่าวัดป่าน่ะ
อ๋อเป็นไปดี
ใช่ มันขับไปวิ่งชนเขาอยู่ ตำรวจก็แล้วออกไปรับตามรถ
ครับ
แมนก็ว่าอยู่ดีนะคนไม่เป็นอะไรอ่ะดูสิรอยมันวิ่งอ่ะมันที่มันถอยออกไม่วิ่ง
นี่บอก
ใช่มันถอยออก วิ่งขนาดนี้ แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะคนนั้นน่ะเก็บแต่คนนั้นออกไปข้างนอกแล้วคนนั้นอ่ะมันวิ่งไล่ชนรถชนเลยเป็นแผลเต็มเลย
ใช่
ก็ทีนี้เราไปแจ้งความแล้วทีนี้ เขา แต่ว่าไอ้ เขาเนี่ยวิ่งตามแล้วทีนี้ไอ้โจรน่ะมันไปขับรถเนี่ยวิ่งไล่อมอน รถมันรู้จากทางที่หนึ่งมันไม่รู้จักทางมันวิ่งดูน่ะมันไป มันไปถึงอะไรนะ มันพาไปทางอยู่มันเหลือแล้วแหละเขาว่านะแต่ว่า มันคงไปได้ไม่ไกลหรอกเขาว่านะเพราะว่าน้ำมันมันมีประมาณ70 กว่าโล
ก็เลยไม่บอกเอาเพื่อนมาดีกว่า เพราะมันไปกินไอ้เนื้อรถอีกคนหนึ่งเนี่ยเพราะรถแท้ๆเนี่ย แต่คนเอารถมาใช้ เขา
มาใช้
เขาบอกคนนี้มีคนเอามา เราก็ คราวนี้มามันยังไม่ให้ความร่วมมือเลยเดี๋ยว ความผิด ทั้งชิงทรัพย์ทั้งวิ่งราวทรัพย์
ครับดูแล้ว
พยายามวิ่งราวทรัพย์
น่าจะหลายเคสใช่ไหมครับ
เรารู้ว่าเป็นเมียมันเนี่ยบอกว่ามันไม่รู้จักไอ้คนนี้อยู่
อืม
ไปแวดแวด ตามสิริชัยมันรถมา เออไม่นานเนาะ
เปลี่ยนตกท่อดอก ตกสะพานดอก ที่หลัง ที่จะติดต่อผู้เสียหายไม่รับสายเลยว่าจะเอารถเอากุญแจมาล็อกอ่ะ
ให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ ตอนแรกก็อยู่ในบ้านนี่แหละครับ
อืม
จอดรถไว้ แล้วก็สตาร์ทรถไว้ครับว่าจะออกไปข้างนอก
ครับ
แล้ว พอเห็นเขาบอกว่ามีโจร
อืม
ผมก็ จะพูดว่าไงล่ะ ก็แบบ ไม่คิดอะครับว่าแบบโจรว่าจะข้ามมาหาบ้านผม
อืม อืม
พอโจรข้ามมามันก็ถือมีดมาด้วยครับ
ครับเป็นมีดลักษณะแบบไหน
มีด
มีดสั้นมีดยาว
มีดสั้นครับ
ครับ
มีดเหมือนมีดหมอ
อืม
ครับผม มันก็ถือชี้ใส่ผมครับแต่ว่ามันไม่ได้พูดอะไร
อ่า อ่า
นะครับ ผมก็เห็นมันขึ้นรถผมเลยปิดประตูบ้านกันไว้
ครับ
มันก็ขึ้นรถเสร็จปุ๊บมันก็ถอยรถออกไปเลยครับ
อ่า อ่า ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนั้นผมสูบบุหรี่อยู่ข้างนอกเนี่ยครับ
อ่า อยู่กี่คนครับบ้านตอนนั้น
ตอนนั้นอยู่สองคนกับแฟนครับ
อ่า
ครับ
ก็มามันพูดอะไรไหมคนร้าย
ครับผม
เขาพูดว่าอะไรบ้างไหมตอนที่เข้ามา
มา ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ครับ
แบบจังหวะนั้นมันเร็วครับ
อืม อืม
มันเร็วจริง
ลักษณะคนร้ายเป็นยังไงครับแต่งตัว
ๆแต่งตัวเสื้อยืดสีแดงครับ
อืม
แล้วก็ใส่หมวกสีครีมครับ
เป็นหมวกแบบไหนฮะ
เป็นหมวกแก๊ปครับหมวกแก๊ป
หมวก หมวกแก๊ป
ใช่ครับ
ใส่แมสใส่อะไรปิดบังใบหน้าไหมครับ
ไม่ครับไม่ใส่แมส
ไม่เป็น อืมเราเห็นหน้าไหมครับเห็นหน้าคนร้ายไหม
เห็นครับ
เห็นชัดเลยใช่ไหมครับ
เห็นชัดเลยครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
อายุ20กว่าๆเนี่ยครับ
20กว่าๆเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่ ใช่ครับเป็นวัยรุ่น
อืม ประตูที่พังนี่คือเขายังไงเขา
เขาถอย
ถอยชน
รถชนเลยครับ
เรามีอะไรได้รับบาดเจ็บไหมครับ
มีครับก็นี่ครับ
อ่า
แล้วก็นี่
แขน
แขน
อันนี้เป็นรอยอะไรครับ
ก็รอยประตูดีใส่
รอยประตูดีใส่เพราะว่าตอนที่เขาขึ้นรถเนี่ย
ใช่
เราก็ไปปิดประตูไว้
ใช่ครับปิดประตูกันไว้
อืม